สวัสดีครับวิภาวดี 60 นะครับผมวันนี้เราก็มีรถบ้านสวยๆนะครับผม มาให้พี่ๆรับชม 1 คันนะครับผมเป็นกระบะ Toyota Hilux Mighty X นะครับปี 2536 นะครับเป็นกระบะ Mighty X Cab นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านเพิ่งรับตีเทิร์นเข้านะครับผมสำหรับคันนี้ เรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับผม สีสันรอบคันนะครับผมคันนี้ผมให้70%อยู่นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมด้านข้างด้านท้ายก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีผุเท่าไหร่นะครับผม มีกระบะนะครับผมตรงนี้นะครับผมมีรอยนิดหน่อยแค่นั้นนะครับผม มีรอยนิดหน่อยดูรอนกระบะนะครับ รอนกระบะก็ปกตินะครับผม ตามอายุใช้งานของรถนะครับผม ด้านข้างไฟท้ายอะไรก็มีให้หมดนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผม ระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับผม ยางดีสี่เส้นนะครับผมเป็นของบิโตนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เรามาดูรอบๆคันกันนะครับ สีสันรอบคันนะครับก็ ใช้งานได้นะครับผมรถราคาหลักหมื่นนะครับผมมีฝากระโปรงก็มีรอยตามอายุการใช้งานนะครับผม สีแตกเป็นบางแห่งนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ยางดีสี่เส้นนะครับผมวิ่งทางไกลได้ปกติไม่มีปัญหานะครับผมเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับผม ภายในตัวรถนะครับผมก็จะประมาณนี้ดูได้เลยนะครับผมแต่ผมแพนก็ กล้องให้ดูนะครับพี่ๆก็ ดูได้เลยนะครับผม รถเก่าก็จะรายงานลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าเขาจะประมาณไหนนะครับผมแต่ว่าผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับผมพวกเครื่องพวกอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับผม แต่ว่าผมขายตามสภาพนะครับผมสำหรับคันนี้เอกสารชุดโอนมีปกตินะครับผม วิทยุ CD ระบบแอร์มีให้หมดนะครับผม ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม เพิ่งรับตีเทิร์นเข้านะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถแคปนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูรอบๆคันสติ๊กเกอร์พวกนี้ก็มีให้นะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับผม เม็ดอาร์คพวกนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ พวกซอกพวกอะไรก็ประมาณนี้นะครับผม เลขไมล์300,000 กว่านะครับ390,000ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาดูรอบฝั่งโน้นนะครับผม ล้อยางนะครับผมยางคู่หลังนะครับของบิโตนนะครับปีเดี๋ยวผมดูปีให้ ของบิ ปีก็จะลึกหน่อยนะครับแต่ว่าดอกนะครับผมยังลึกเลยนะครับผมดอกยังหนาเลยนะครับผม ใช้งานได้ยาวๆอยู่นะครับผม HC สวยไม่มีผุนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม ไม่มีผุไม่มีแดงนะครับผมใช้งานได้ปกติซุ้มซอกพวกนี้ โอเคนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนะครับผม ร่องรอยการพ่นสีบ้างบางจุดนะครับผมมีรอยสีแตกบ้าง เป็นบางจุดนะครับผมฝาท้ายเปิดได้ปกตินะครับผม ฝาท้าย เปิดได้ปกตินะครับผมแต่ว่าก็มีร่องรอยการพ่นสีนะครับผมอาจจะมีรอยพ่น สีมาบ้างนะครับผม แต่ว่า ตัวที่ผุหรือว่าตัวที่ทะลุกระบะก็ไม่มีนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟท้ายนะครับผมไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกตินะครับ ดูเชสซีช่วงล่างนะครับผมยางอะไหล่มีให้นะครับผม เชสซีนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับผม เฟืองท้ายนะครับ มีนะครับแห้งๆนะครับผมใช้งานได้นะครับสำหรับคันนี้ สีสันรอบคันนะครับ ดูเชสซีนะครับ ไม่มีผุนะครับด้านนี้ ยางคู่หลังเป็นของบิตโตนนะครับ เป็นตัวกระบะร่องนะครับสำหรับคันนี้นะปี 2536 นะครับ เป็นตัวกระบะร่องนะครับ เรามาดู ด้านข้างของคนขับนะครับผมผ้าหลังคาพวกนี้ก็เดิมๆนะครับผม รถจะอายุเยอะมากนะครับผมปี 2536 ก็ประมาณ 30 กว่าปีนะครับ 31 ปีสภาพนี้ถือว่าโอ้ ถือว่า สุดยอดนะครับผมรถ โอเคนะครับเอกสารนะครับผมมีมาให้ นะครับผมเอกสารชุดโอนพร้อมครบนะครับผมตัวนี้ ชุดโอนมีมาให้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม มีครบนะครับผมเกียร์คอนโซลก็ ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีแตกหักอะไรนะครับผม แผงประตูนะครับผมก็มีรอยฉีกนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของรถนะครับผม แต่ว่าสภาพโดยรวมก็ถือว่า โอเคนะครับผมเข้าไร่เข้าสวน ได้นะครับผมขับวิ่งทางไกลได้ปกติไม่มีปัญหานะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผม รถสีไม่มีผุนะครับผม เรามาดู ห้องเครื่องนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมสำหรับห้องเครื่องก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็แห้งนะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม สภาพแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดออกนะครับผม ลงให้พี่ๆดูก่อนนะครับผมพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ ทักเข้ามาดูได้นะครับผมสำหรับคันนี้ แบบนี้นะครับแห้งๆเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับผมสติกเกอร์พวกนี้มีให้อยู่ครบนะครับผม สติกเกอร์ของตัวรถนะครับผม ห้องเครื่องแห้งดีนะครับผมสำหรับคันนี้ไม่มี power นะครับผม ไม่มีพวงมาลัย power นะครับไม่มีนะครับสำหรับคันนี้ ระบบน้ำใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงให้นะครับ อ๋อ เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับผมทีเดียวนะครับผม ทีเดียวชึ่งเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เรามาดูเครื่องกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ชัดเจนดูนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่อายนะครับผมสำหรับคันนี้ เครื่องดีมากนะครับสำหรับรถอายุ30 ปี 31 ปีนะครับผม ปี 2536 นะครับผม รถ 31 32 ปีนะครับเครื่องได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมราคานะครับผม 55,000 บาทนะเอกสารชุดโอนครบนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ 092-493-9977 นะครับ 092-493-9977 นะ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่หารถไว้ใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือว่าไว้ใช้งานขับขี่นะครับผมเข้าไร่เข้าสวนนะครับสำหรับคันนี้ เป็นรถบ้านนะครับผมสภาพดีนะครับผม ขับขี่ทางไกลสบายใช้งานได้ปกตินะครับผม ระบบช่วงล่างแน่นๆนะครับราคานะครับผม 55,000 บาทนะครับผม 55,000 บาท ถูกเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ 55,000 บาทได้รถกระบะไปขับเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ